บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับว่านจูงนางเนาะวันนี้เรามานำเสนอว่านจูงนางนะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับผมคนเปิดกิจการห้างร้านต่างๆที่กำลังมองหาเมตตามหานิยมเนาะหรือหนุ่มสาวเลยนะครับผมตรงคนไหนที่ต้องการเมตตามหานิยมนะสามารถปลูกว่านตรงนี้นะผมไว้ที่หน้าบ้านได้นะครับผมไว้ที่หน้าบ้านได้จะมีลูกค้าเข้ามานะครับผมนิยมชมชอบในเมตตามหาเสน่ห์ตรงนี้เนาะหรือสามารถพกชิ้นส่วนหัวว่านนี้ติดตัวออกไปข้างนอกด้วยได้นะครับผมจะเป็นที่นิยมชมชอบ รักพอนะครับผมสำหรับเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามนะครับผมตรงนี้สามารถพกหัวว่านออกไปได้สรรพคุณทางยาหัวว่านตรงนี้เลยโบราณนานมาว่าไว้นะสำหรับสรรพคุณทางยาเลย ฝนตรงหัวว่านนี้นะครับผมผสมกับน้ำมะนาวนะทาตรงที่แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับผมตรงนี้จะได้ดีมากนะไปเห็นผลชะงักแลนะอ่าสำหรับใครที่กำลังมองหาว่านเมตตามหานิยมตัวนี้นะเป็นสุดยอดของว่านเมตตามหานิยมที่หายากและนิยมปลูกกันในตอนนี้นะครับผมตรงนี้เลยคือว่านว่านจูงนางนะว่านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผมตรงนี้สำหรับบาบูสินค้าเกษตรวันนี้ผมขอเสนอเสนอขายอยู่ที่หกหัวนะครับผมหกหัวหนึ่งชุดในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมส่งนะหกหัวหกหัวหนึ่งชุดนะครับผมในราคาสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมเก็บปลายทางนะเก็บปลายทางนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเนาะเมตตามหานิยมนะเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามตรงข้ามนะกระตุ้นอารมณ์ต่อเพศตรงข้ามด้วยตรงนี้เลยสำหรับว่านจูงนางนะว่านจูงนางช่อดอกเป็นสีขาวนะครับผมตรงนี้ผมขายอยู่ที่หกหัวสามร้อยห้าสิบบาทนะหกหัวสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมพร้อมส่งนะเก็บปลายทางนะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทหรือทิ้งทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะครับผมเข้ามาทางวิดีโอนี้ได้เลยเนาะผมจะส่งไปนะครับผมเก็บปลายทางนะบาบูสินค้าเกษตรขอนำเสนอตรงนี้นะว่านจูงนางนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ